ບ້ານກະຈຸ ເປັນວັດໃຫຍ່ขนาดเลย ของจักพันเนี่ย
ถุงละ5,000 กีบ
อ๋อถุง5,000 อันนี้น้อยเท่าไหร่ยาย
10,000
10,000 เอามาสองไม้ สองไม้เด้อ ส่งไปจะแซ่บเลย ฮะ แซ่บขึ้นไหมค่ะโอ้ ผักแล้วซะโอ้ เอาอีกไม้ยังเป็นยังสักแซ่บขึ้นไหมค่ะเนี่ยมาอีกไม้นึงนี่ สบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านเครือเขากาด เทศบาลของเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขต คลิปนี้จะพา พ่อแม่พี่น้องเฮา ไปเลาะไปเที่ยวตลาดนัด บ้านกะจุ อยู่ที่เมืองไซบุรีเฮานี่ละพี่น้องเนาะ ออกจากตัวเมืองไปประมาณ 2-3 กิโลเมตร อยู่ทางเบื้องซ้ายมือเนาะ เราสอนยังบ่เคยไปจากเทื่อตลาดนี้เนาะสิไปเลาะไปเบิ่ง อาหารการกิน ตลาดเพิ่นเปิดทุกๆตอนเช้าตอนบ่าย วันเสาร์พี่น้องโอ้ เพิ่นกำลังเตรียมที่จะจัดงานหยังนี่ ทางเมืองไซบุรีเพิ่น น่าจะเป็นงาน เทศกาลหุ่นเฟืองเนาะ เพิ่นกำลังมาตั้งโต๊ะตั้งเต็นท์ น่าจะแม่นภายในอาทิตย์นี้ละ เมื่อนี้เป็นวันที่15 กุมภาพันธ์ด้วยพี่น้อง ถ้าฮอนมืองานบ่าวสอนสิมาอัปเดตให้พี่น้องเขาได้เบิ่งเติมเนาะ อันนี้เป็น ตัวเมืองไซบุรีเด้อพี่น้อง ทางหน้าสี่แยกหมากนาว บ้านกระจุแม่นจะเลี้ยว ซ้ายเนาะ ถ้าเลี้ยวขวาแล้วแม่นเข้าไปทางบ้านหมากนาวเหนือหมากนาวใต้ บ้านดงพร้าว และจนฮอดบ้านสมสะอาดหรือว่าบ้านบุ้ง แคมเซบังไฟพอละ คงกันข้ามกับบ้านนาวางเมืองหนองบก นี่เป็นทางไปบ้านกระจุ สอดออกใส่บ้านนาม่วง มื้อนี้อากาศเริ่มร้อนอบเอาแล้วพี่น้อง หลังจากที่หนาวมาได้ 3-4 มื้อ มันหนาวในระยะบุญ พระธาตุศรีโคตบองหรือว่าบุญธาตุพนม มามื้อนี้แล้วบุญแล้วบ้านกระจุนี่ก็ถือว่าเป็นบ้านใหญ่ได้ เข้าไปนี่ก็สิมีสวน ยางพาราสวนอ้อยเนาะ แต่ว่าเขตนี้ยังเป็นเขตบ้านเครือเขากาดอยู่ เป็นตัวเมืองที่เพิ่นย้ายมาจากแก้งกระเบา มาสร้างตั้งตัวเมืองใหม่อยู่เขตบ้านเครือเขากาดนี้เนาะ เพราะว่า บ้านเครือเขากาดนี้มันเหมาะสมแก่การพัฒนาแก่การตั้งเมืองเนาะ ติดแคมทางเลขที่13ใต้ ใกล้กับบ้านนาแดง ระยะนี้พี่น้องเขามันกำลังคุ้นเที่ยวเก็บเกี่ยว มันเนาะ มันต้นใหญ่มาไงง่องเลยพี่น้อง เจ้าแลนไว้ บ้านกระจูนี่บ่าวสอนเคยมาเทื่อนึงแต่ว่าบ่ได้มาเลาะตลาดนัด เหตุถามชาวบ้าน เพิ่นว่ามีตลาดนัดก็เลยมื้อนี้อยากมาเบิ่งเนาะ น่าจะบ่เป็นตลาดนัดที่ใหญ่พอปานใด เป็นตลาดประจำบ้าน เข้ามาเขตนี้เพิ่นจะปลูกอ้อยได้พี่น้อง ปลูกอ้อยปลูกยางพาราปลูกมันต้น โดยเฉพาะอ้อยกับยางพารานี่หลาย ปลูกส่งโรงงานน้ำตาลบ้านแก้งแฮด อันสิเว้าไปแล้วก็เมืองไซบุรีนี่เป็นเมืองแห่งการปลูกอ้อยเนาะ เพราะว่ามีโรงงานน้ำตาลใหญ่ ประจำอยู่ในตัวเมือง พี่น้องเขาก็ สามารถสร้างรายรับเนาะจากการปลูกอ้อยจากการไปรับจ้าง ตัดอ้อยปลูกอ้อย ผู้ใดมีดินเป็นของตัวเองก็ปลูกส่งโรงงานก็ได้คือกัน ฮอดบ้านกระจุแล้วพี่น้อง บ่รู้ว่าพ่อแม่พี่น้องเขามันสิลงตลาดแล้วบ่ตอนนี้ ประมาณ3 โมงตอนนี้3 โมงตอนบ่าย ระยะนี้หมากม่วงกำลังเป็นดอกได้ หมากม่วงคือสิดกจะปีนี้พี่น้อง เพราะว่าเห็นหลายต้นดอกมันนี่โอ้ยเป็นตาสะออนดกขนาดเลยเนาะ นี่เป็นบ้านกระจุเขตโซนนอก บ้านเก่าบ้านเดิมเข้าไปทางในอีกประมาณ1 กิโลเมตรนี่แหละ นี่เป็นสวนยางพาราได้พี่น้องนี่ เป็นตาสะออนเจ้าของสวนเพิ่นเนาะซ้ำสิเอาเงิน สวนใหญ่ขนาดไหน เริ่มเห็นตลาดแล้วพี่น้องเพิ่นวางขายแล้ว เป็นตลาดที่บ่ใหญ่ปานใด ไปติดตามรับชมเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องว่าสิมีหยังขายในมื้อนี้ ก่อนที่จะไปเลาะตลาดนะพาพี่น้องเข้าขี่ รถเลาะเที่ยวชม บรรยากาศภายในบ้านกระจุก่อน ฮอดใจกลางบ้านแล้วนะ ข้างหน้ามีขัวข้ามน้ำห้วย เป็นขัวไม้นะ น้ำห้วยยังมีน้ำ แต่บรรยากาศสู่ใจกลางบ้านกระจุ ข้างหน้ามีสามแยกเนาะเลี้ยวซ้ายแม่นไปบ้านนาม่วงเลี้ยวขวาแม่นเข้าไปในบ้านเนาะ นี่เป็นทางเลี้ยวไปทางบ้านนาม่วง จากนี้ไปหาบ้านนาม่วงก็บ่ได้ไกลเนาะประมาณ2 กิโลเมตรนี่ละ โอ้เฮือนซานบ้านซองของเพิ่นมีแต่เฮือนไม้เลยบ้านกระจุนี่ หลังนี้ก็งามขนาด เฮือนไม้ เฮือนดินบ่ค่อยหลาย บรรยากาศดีธรรมชาติงาม โอ้แต่เฮือนไม้หลังใหญ่ๆงามๆทั้งนั้นเลย นี่เป็นหัวบ้านของบ้านเพิ่นแล้วนี่ สุดสำนี้พี่น้อง กลับทางเก่า ต้นหมากหลายขนาดนะ ต้นหมากที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเอาไปเคี่ยวหมากแล้วพี่น้องเอาหมากของมันเนาะ นี่แต่เฮือนไม้ เฮือนก่อนี่บ่ฮอด20หลัง ระยะนี้ก็แห้งแล้งพี่น้องเอ้ย <laughs> เข้าสู่ฤดูแล้งเริ่มร้อนแล้ว นี่เป็นทางไปวัด นี่ ข้างหน้าแม่นวัดบ้านกระจุพี่น้องเนี่ย วัด โพธิธรรม บ้านกระจุ เป็นวัดใหญ่ขนาดเลย ต้นมะม่วงหลายขนาด นี่เป็นศาลาห้องธรรมหรือว่าหอแจก โอ้มีโกโก้ใหญ่ ต้นหนึ่งเนาะ เป็นทุบกำแพงน่าจะเฮ็ดประตูโค้งใหม่เบิ่งไง มานี่พี่บ้านติดแคมป์ทงนา ยามเฮ็ดนานี่คือสิงามขนาดอ่ะ โอ้อยู่เทิงภูเป็นสวนยางพาราเนาะ สวนไม้วิก เป็นร้านค้าประจำบ้านเนาะ ไปเลาะตลาดบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งอาหารการกินของพี่น้องชาวบ้านเพิ่นเอามาวางขายเนาะ มีหลายอย่างอยู่คนขายบางทีวางขายมีพืชผัก ไปเบิ่งมักถั่วก่อนพี่น้องเอ้ยถั่วมาไว้ตำ บ่ได้กินตำมักถั่วโดนละ มีแต่เฮือนไม้อีหลีพี่น้องบ้านกระจุนี่ หลังใหญ่ๆทั้งนั้น เดี๋ยวพอเราตลาดพี่น้อง ประมาณนี้เนาะตลาดบ่ใหญ่พอปานใด พ่อค้าแม่ค้ากำลังเอาเครื่องเอาของมาวางขาย ไปเบิ่งโซนพืชผักก่อนเนาะ ปิ้งปลาหมึก ปิ้งจะพันเนาะ ไม่5,000 ขอในก่อน อ๋อตัวผักงามเนาะ ของจักพันเนี่ย
ถุงละ5,000กีบ
อ๋อถุง5,000หลายขนาดเนาะนี่ ผักหอมได้มาเท่าไหร่
มัดละห้า
มันละห้าอันนี้เด้
อันนั้นก็ห้า
อ๋อโถ
ทุกอย่าง5,000
ทุกอย่าง5,000 บ่แพงเนาะ
บ่มีแนวละ10
<laughs> มาเอาหนึ่งเด้อ
ทุกอย่าง 5,000
มังเล่นนี่แหละแนวมันหายาก แนวละห้ามาเนาะ
แนวละห้า
ปลูกเองขายเองเนาะ
โดย
โอ้คักละคักละ
ใจเด้อแป๊บนึงบ่อยู่ท่าอยู่ท่าพอไปนั่น
ผักปลอดสารพิษเลยเนาะ
โดยปลอดสารพิษ100%
นี่ 100% อ๋อหอมลาบกับใบบักใหญ่เนาะ
แม่นหอมลาบใบใหญ่
งามขนาดเลย
งาม
ตลาดใหญ่เนาะตลาดนี้ก็ได้
กะสิบ่ใหญ่ปานใดดอก
ใหญ่เติบแล้วนี่บ่เคยเข้ามาเทื่อ
ยังบ่เคยเข้ามาบ่
ลองมาเบิ่ง บ่ลองมาเบิ่งมาเลาะเบิ่ง
โอ้ ตอน15ใจ
โดย ไปซื้อในเมือง10,000พอได้นี่
แม่นหั้นแล้ว
10,000ในเมืองนี่
เจ้า
<laughs> โดย
ขายแพงก็บ่ได้
อย่างเนาะอันนี้ยาพันบ่โอ้ยาสูบ
ยา ชีแค่วยา
<laughs> ยาสูบยาสูบ สมผัก
ยาสูบ
อ๋อขากะเลย ผักเกียง
เอาโทรศัพท์มาสิโทรหาไม่เครื่องนี่ บอกนั่นน่ะ
แตงโมนี่
สาวเรา
โอ้หน่วย20,000
ว่าวน้ำมันจะเข้าไป
อันนี้หน่วยเท่าไหร่ยาย
10,000
10,000แตงโมแดงบ่
แดง
แดงอันนี้ก็10บ่
มาได้แม่สิโทรนี่
โอ้หน่วยบักใหญ่เนาะ สาลีจะทองเท่าไหร่
ที่นี่ส่งเช้า
ของเช้า เอามักแตงโมมาหน่วยหนึ่งยาย
หน่วยใหญ่เลย
เอาหน่วย10,000 <laughs> หน่วยใหญ่เอาเมื่อบ่ได้ มันใหญ่โพด จะปลูกเองบ่
เออ
โอ้คักๆ
ปลูกในสวนน้อย
ปลูกในบ้านเฮานี่เนาะ
เออ
อ่ะ
เข้าใจ
หวานอยู่บ่ยาย
ฮะ
หวานอยู่บ่
หวานชาหมูกินไปก็ว่าหวาน
รับประกันเนาะ
เออประกันหวานด้วย
โดย
อันนั้นแล้วเฮาว่า
คักๆนะ
นั่นน่ะพริกไข่
บ่ผักบัวก็มี
อ่อนพริกน้อยนี่ดอก อ่อนก็พริกไข่อ่อนไม่ชื่อเฮาน้อยได้บ่โลนึงนี่ลูก โอ้ คนผู้นี้
โลเท่าไหร่หัวผักบัว โล 25,000 ธรรมดา เสื้อผ้าผู้ใหญ่เล็กน้อย เสื้อหมูเด้งเสื้อกีฬาเนาะ ส่งขายาวก็มี ตัวเท่าไหร่นี่เจ๊
85,000
โอ้85เบอร์หยังแน่มีเบอร์หยังมีเบอร์
29
36ก็มีบ่
30ก็มี
บ่30เฮานุ่งบ่ได้
เบอร์เท่าใด
36พุ่นแหละ บ่มีบ่ บ่เบอร์น้อยเฮานุ่งบ่ได้
นี่เบอร์นี่
เบอร์หยัง
เบอร์30อันใหญ่
โอ้บ่ได้เบอร์30นะ
35เจ้านุ่งเรา
พี่น้องเฮาบ่ทันได้มาเลาะมาจับจ่ายซื้อขายแค่เนาะหาก็3โมงประมาณ4โมง5โมงแหละเพิ่นจึงมา
ว่านับเป็นโล เดี๋ยวหนาอยู่เนี่ยเขาว่า
โอ้เพิ่นขายน้ำหวานเนาะนี่เนาะ
โดย
จอกถ้วยเท่าใด ทงเท่าใด
เป็นทง
โอ้เป็นทง
ถ้วย
ทง10บ่
โดย
วุ้นอันนี้วุ้นเด้อันเท่าใด10,000โอ้เป็นแต่แซ่บเนาะ ทงหนึง
แต่วุ้นบ่
แต่วุ้นโดย สาลีต้มเลย พืชผักกสิกรรม มาเนาะ โอ้มีฮอดมะแข้ง โอ้คักๆๆนี่ มะแข้งก็มีนี่
แค่หมักเขือมีฮอดแม่ค้าแม่
คือบ่มีคนมาเลาะคือมีแต่แม่ค้าพ่อค้าเขาบ่ทันมาบ่
ยัง
เออสีคำๆเพิ่นบ่
คำแล้วเขาก็นั่นน่ะ
โดยเอามาไว้โพดซะ
ก็บอกไอ้ค่าอย่างเจ้าก็จะขายลงเพชรลงลายก็คำ
บ่
มา
มันต้องมีคนจักหน่อยหั่นนะ
เออยังไหลมา
โดย เจ้าก็มาขายบ่
โอ้คนมีแต่
โอ้
มีค่าตลาดมันก็เป็นตลาดได้หมด
โดย
ตลาดได้หมด
เฮ็ดก็มีนี่ว้าโธ่
คนที่ได้ขายยัง
โดย ตลาดน้อยของกินหลายเนาะโดย
ตลาดใหญ่
ของกินหลายเด้เฮาว่าได้ คักล่ะ หมากม่วงก็มีโล 15,000 บ่ โล 15,000 กีบ
15 25
โอ้ตัวซุปละ25เนาะ
โดย
หมากม่วงลาวเฮาบ่
แม่
สบายดีน้องสาว ไม้ละ 5,000 บ่ เอามาสองไม้ สองไม้เด้อ ส่งมีแต่แซ่บเลย
ค้าเนี่ยเราเวียนละ
ฮะ
แต่คือแม่ค้าเนี่ย
แซ่บขึ้นไหมค่ะโอ้ ผักเลยซะโอ้ เอาอีกไม้หนึ่งไปยังสักก็แซ่บขึ้นไหมค่ะเนี่ยมาอีกไม้หนึ่งนี่ โอ้อันนี้แจ่วซีฟู้ดเนาะ จุ่มเลยคักๆๆโอ้ไม่ค่าก็งามนะฮะนี่
สองน้องสองหลานนี่นี่ภาษา
เอาวางก่อน อันนี้เป็นหลานเจ้าบ่ เจ้าเป็นน้าสาว 15,000 เงินพออยู่บ่เนาะโอ้พออยู่
พ่อเอาแล้วเอาเจ้าแล้วจับ
เอาเช็ดบาทนี่ โอ้แม่ค้าอารมณ์ดีขนาดเนาะ ฮะ ขายคุทิศบ่ แม่ค้าก็บ่เห็นหน้าซ้ำเนาะ
ก็เห็นหน้ามาสิหมัก
สงสัย เอ้า บ่เห็นก็ยังมักเอาแล้วนี่ ตามงานตามหยังก็ไปขายบ่
บ่
คือว่ามีงานมื้อนี้กับมื้ออื่นงานอยู่ไสบ้านบางนาวบ่ครับบ่
แม่น
บุญประจำปีบ่
บ่กับเจ้าเฮ็ดหุ่นเรื่อง
บ้านบางนาวได้
ที่สหาวันที่สหาบ่วันที่สหาเอามือแท้เนาะ
อยู่บ้านบางนาวได้
อยู่ข้างหน้าบุญไอ้กองข้าวเป็นบ่
ของเข้าบ่โอ้
คืนนี้ไปเล่นยังบ่ได้ไป
มื้อแลงยังเหรอวะ โอ้แม่ค้าฮ้านนี่งามอีหลีเลย งามทั้งอัน หน้าสาวกับหลาน <laughs> อันนี้ลูกซีนเด้
ซีนหาคือกัน
ไม้ 5,000 ด้วยกัน ขายตลาดนี่บ่ตลาดอื่นจะไปบ่ ตลาดอยู่ในเมืองเด้
บ่ได้ไป
บ่ได้ไป
โดย
คือบ่ไปอะ คาเวียกบ่
ว่าบ่ค่ากับบ่ได้ค่า
มันไกลบ่ <laughs> ตั้งจะขายตลาดในบ้านเนาะ ซื้อจังไดไหมค้านี่ ขออนุญาตถามเด้อ
ชื่อเดียอันชื่อเดีย
น้องเดีย หน้าลานเนาะ <laughs> ขอบใจขอบใจเด้อ วันหน้าจะมาซื้อน้ำใหม่หากมาเที่ยวทำอิฐให้ส่วนหลายไปเลาะแต่น้ำม่วง กับตลาดในเมือง ลองมาตลาดนี้โอ้บ่ผิดหวังมาตลาดนี้เจอแม่ค้างามมื้อนี้ <laughs> ใจเด้อขอบใจเด้อ เมื่อก่อน หมากไม้ก็มีนะ แก๊สหยังนี่เอ้ย แก๊สหยังสีแดง โอ้ สิ้นหมูก็มีอาหารทะเลปลาทู
หาชื่อหยังหรอก ใจเมีย
ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นบ่
เมียมึง ย่านว่าเอามาน้ำด้วยถาม
ขาไก่ KFC ก็มีเนาะ เป็นร้านขายอาหารทะเลบางไม้ ประมาณนี้เนาะตลาดประจำบ้านตลาดบ่ใหญ่พอปานใดมาเลาะมาเที่ยวได้เนาะอยู่ใกล้ตัวเมืองไซบุรีแหละประมาณ 2-3 กิโลเมตร อาหารการกินก็หลายพอสมควรเนาะ อากาศร้อนอีหลีมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ฝากเข้าไปติดตามเด้อ ช่อง SORN on TOUR ภาษาลาวภาษาไทยก็ได้ แล้วก่อน ข้างหน้าสิมาใหม่ เจอสาวงามอยู่ในกลางตลาดเนาะพี่น้อง น้องเดีย กับน้าสาวของเพิ่นเนาะเป็นตาแพง สาวบ้านกะจุ อันนี้ก็ไม่คลิปภาพบรรยากาศตลาดนัดบ้านกะจุเนาะพี่น้องเมืองไซบุรี แขวงสะหวันนะเขตเนาะ ผู้ใดอยากมาเลาะมาเที่ยวมาจับจ่ายซื้อขายก็มาได้เนาะ อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ2 กิโลเมตรหรือ3 กิโลเมตรนี่ละ ใกล้กับบ้านเครือเขากาดเนาะ โอเคเนาะมาฮอนี้บ่าวสอน สิขออนุญาตปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนหมดทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อเนาะ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรงโชคมาเงินคำร่ำรวย สำหรับคลิปนี้สบายดี